学汉语吧 เรียนจีนกันเถอะ同学们好，老师叫หลิง老师สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน 老师ชื่อ老师หลิงนะคะ นักเรียนคงแปลกใจใช่ไหมคะ ว่าทำไม老师เปลี่ยนไป 老师ที่มาสอนแทนเนี่ยชื่อ老师กิฟ นะคะ มาสอนแทน老师เพราะว่า老师เนี่ยลาคลอด แต่วันนี้老师กลับมาแล้วค่ะ ต่อจากนี้เนี่ยนักเรียนทุกคนจะเรียนกับ老师แล้วนะคะ这个星期我们还是在第一课季节和天气สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กัน ในบทที่หนึ่งนะคะ เรื่อง ฤดูและอากาศนั่นเองค่ะ我们来复习一下吧พวกเรามาทบทวนกันก่อนนะคะคำศัพท์ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ跟老师一起读อ่านออกเสียง ตาม老师นะคะ春天春天ฤดูใบไม้ผลิ第二个生词คำที่สอง夏天夏天ฤดูร้อน第三个生词คำศัพท์ที่สาม冬天ฤดูหนาว冬天ฤดูหนาวนั่นเองค่ะ第四个生词秋天ฤดูใบไม้ร่วง秋天ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ第五个生词คำศัพท์ที่ห้า暖和อบอุ่น暖和อบอุ่น第六个生词คำที่หก跟老师读同学们อ่านออกเสียงตามด้วยนะคะเหลียง快เย็นสบายเหลียง快เย็นสบายนะคะ 第七个生词คำที่เจ็ด เหลิง หนาว เหลิง หนาวนั่นเองค่ะ เจินปัง第八个生词คำที่แปด 热ร้อน 热ร้อน ออกเสียงกันได้ไหมคะ第九个生词คำที่เก้านะคะ下雨ฝนตกค่ะ下雨ฝนตก第十个生词คำที่สิบนะคะ下雪หิมะตก下雪หิมะตกนะคะ ลองอ่านออกเสียงเองกันดูเลยค่ะ第十一个生词คำที่สิบเอ็ดนะคะฉิงเทียน ท้องฟ้าปลอดโปร่งฉิงเทียน ท้องฟ้าปลอดโปร่งนั่นเองค่ะ最后一个生词คำสุดท้ายนะคะกวาเฟิงกวาเฟิงลมพัด อีกรอบหนึ่งนะคะกวาเฟิงลมพัด你们都记得了吗？我们复习完了十二个生词เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนจำกันได้หรือยังคะ เราทบทวนไปทั้งหมด สิบสอง คำศัพท์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์ถัดไปที่เราจะเรียนนะคะ และเราจะเอาไปใช้ในการแต่งประโยคนะคะ ไปดูกันเลยค่ะอ่ะ复习完了，我们又有新的生词来给你们看一看。你们看到了吗？图片有四个生词เห็นหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะมีคำศัพท์เพิ่มมาอีกนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ ในคำศัพท์เนี่ยจะมีสี่คำก่อนเห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสี่คำนี้เนี่ยอ่านออกเสียงว่าอะไร第一个生词คำที่หนึ่ง昨天เมื่อวาน昨天เมื่อวาน昨天เมื่อวานนะคะ 第二个生词คำที่สองนะคะ今天วันนี้今天วันนี้再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ今天วันนี้第三个生词คำที่สาม明天พรุ่งนี้明天พรุ่งนี้再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ明天พรุ่งนี้第四个生词คำที่สี่นะคะ天气อากาศ天气อากาศ天气อากาศ接下来ต่อไปนะคะ第五个生词คำที่ห้านะคะ怎么样เป็นอย่างไร怎么样เป็นอย่างไรอีกรอบนึงนะคะ再一遍怎么样เป็นอย่างไรค่ะ第六个生词คำที่หกนะคะ季节ฤดูกาล季节ฤดูกาล季节ฤดูกาลค่ะ第七个生词คำที่เจ็ดนะคะ最ที่สุด最ที่สุด最ที่สุดค่ะ第八个生词คำที่แปดนะคะ喜欢ชอบ喜欢ชอบ再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ喜欢ชอบ第九个生词我们要用到的句子คำที่เก้านะคะเราซื้อเพิ่มมาเพราะเราจะต้องใช้ในประโยคนะคะตัวนี้อ่านออกเสียงว่าเหินมากเหินมากเหินมาก下面就是句子了，我们去看一看，下面有什么句子呢？今天老师要用怎么样来造句子？ข้างล่างนี้เป็นประโยคนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้คำว่า怎么样มาแต่งประโยคนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะว่า怎么样เนี่ยจะแต่งประโยคยังไงกันบ้างคะ ค่ะ เรามาดูประโยคทั้งสองประโยคพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปดูประโยคคำถามก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าประโยคคำถามเนี่ยถามว่าอะไรนะคะ ถ้าเราซื้อถามว่า今天天气怎么样今天天气怎么样นะคะ เราจะต้องตอบเราซื้อว่าอะไรเอ่ยนะคะ你们要怎么回答呢อ่ะ今天天气怎么样แปลว่า วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง เราซื้อถามถึงจิงเทียนถูกไหมคะจิงเทียนก็แปลว่าวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานักเรียนตอบเราซื้อ นักเรียนก็ต้องตอบว่าจิงเทียนนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ถ้าเราจะไปตอบพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะคำถามเราซื้อเนี่ยเป็นคำถามของวันนี้ถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อถามวันนี้ นักเรียนก็ต้องตอบเราซื้อวันนี้นะคะ ก็คือจิงเทียนนั่นเองอ่ะคราวนี้เราไปดูประโยคคำตอบพร้อมกันนะคะ ประโยคคำตอบเนี่ยนะคะ เราจะต้องดูข้างหลังก่อนที่เป็นตัวสีแดงๆเห็นไหมคะอ่ะประโยคที่สองเนี่ยเขาถามว่า今天天气很凉快今天天气很凉快วันนี้อากาศเย็นสบายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังเนี่ยเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ ประโยคที่หนึ่งเนี่ยเป็นประโยคคำถามนะคะ今天天气怎么样今天กับ天气เนี่ยยังเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ประโยคคำถามก็มี今天天气เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนแค่ข้างหลัง ข้างหลังที่เป็นเหินเหลียงไขว้ที่เป็นเย็นสบายมากเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็นสภาพอากาศนะคะ下一题ข้อต่อไปนะคะ ถ้าเราซื้อถามว่า明天天气怎么样明天天气怎么样แปลว่าอะไรเอ่ยอ่าแปลว่า พรุ่งนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ เมื่อกี้เป็นประโยคคำถามคำว่า明天天气怎么样ไปแล้วถูกไหมคะอ่ะคราวนี้เราไปดูประโยคคำตอบบ้าง我们来看要怎么回答นะคะอ่ะ明天天气怎么样นะคะเราซื้อถาม明天ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตอบเราก็ต้องตอบว่าอะไรเอ่ย明天对了นะคะ ก็คือเราจะต้องตอบพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ คราวนี้เรามาดู明天天气很凉快明天天气很凉快เราซื้อถาม明天นักเรียนก็ต้องตอบ明天ก็คือพรุ่งนี้ ถูกต้องนะคะ และก็ข้างหลังเนี่ย很凉快ก็คือเย็นสบายมากนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนประโยคเป็นประโยคอื่นได้อีกนะคะ ที่ไม่ใช่เย็นสบายอย่างเดียวนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนเนี่ยเราจะใช้ประโยคว่ายังไงเอ่ยนะคะอ่าเรามาดูข้างล่างเลยนะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะ ที่เป็นพรุ่งนี้อากาศร้อนมากเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดเป็นภาษาจีนเราจะต้องตอบว่าอะไรเอ่ย เราจะต้องพูดว่า很棒明天天气很热เราก็ต้องใช้ประโยคเดิมเลย ก็คือใช้คำว่าหมิงเทียนที่แปลว่าพรุ่งนี้ เทียนชี่ก็เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนแค่ข้างหลังก็คืออากาศร้อนนะคะ เปลี่ยนเป็นเหินเร่อนะคะ เหินแปลว่า มาก เร่อแปลว่าร้อนนะคะ เราจะเอามารวมกันเป็นเหินเร่อแปลว่าร้อนมากนะคะ เราก็จะได้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ก็คือ明天天气很热พรุ่งนี้อากาศร้อนมากอ่ะ再来多一题。如果老师问你们昨天天气怎么样？昨天天气怎么样？是什么意思呢？อ่ะคราวนี้ถ้าเราซื้อถามนักเรียนว่า昨天天气怎么样แปลว่าอะไรเอ่ย แล้วเราต้องตอบว่ายังไงคะ非常好เก่งมากเลยค่ะ昨天天气怎么样ก็คือ เมื่อวานอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะเหินป้างเก่งมากค่ะนะคะอ่ะเวลาเราตอบก็เป็นแบบนี้เช่นกันนะคะ ตอบว่า昨天天气很凉快昨天天气很凉快เราซื้อถามจัวเทียนจัวเทียนแปลว่าเมื่อวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อถามว่าเมื่อวาน นักเรียนก็ต้องตอบว่าเมื่อวาน ถูกต้องเลยค่ะเฟยฉางห่าวเหินปังเก่งมากๆเลยนะคะ我们先去做练习吧，看一看同学们做的对不对。เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ ดูซิว่านักเรียนจะตอบถูกหรือเปล่า今天แปลว่าอะไร今天แปลว่าอะไร จับเวลานะคะ一二三หมดเวลาค่ะ今天ก็คือคำตอบที่หนึ่งนั่นเอง 第二题天气แปลว่าอะไร天气แปลว่าอะไร จับเวลานะคะ 一二三หมดเวลาค่ะเทียนชี่แปลว่า อากาศนั่นเอง ใครตอบถูกบ้างเอ่ย สี่ฮวาน แปลว่าอะไร สี่ฮวาน แปลว่าอะไร จับเวลานะคะ 一二三หมดเวลาค่ะ สีฮวานก็คือคำตอบที่ สามนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เจินปั้ง เจิมเมอย่าง แปลว่าอะไร เจิมเมอย่าง แปลว่าอะไร จับเวลานะคะ 一二三หมดเวลาค่ะ เจิมเมอย่าง คือคำตอบที่ สองนั่นเองค่ะสวยตาตุ้ยเหรอเหินปังเก่งมากๆนะคะ ใครตอบถูกเอ่ย วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ในภาษาจีนเราจะตอบว่าอะไรเอ่ย ข้อ A 今天天气怎么样เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ今天天气怎么样ข้อ B 明天天气怎么样อีกรอบนะคะ明天天气怎么样ข้อ สี่昨天天气怎么样昨天天气怎么样อ่าเรามาดูกันเลยนะคะ ว่านักเรียนจะตอบถูกหรือเปล่า ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือ A นั่นเอง ใครตอบถูกเอ่ย พรุ่งนี้อากาศร้อนมาก ในภาษาจีนเราจะตอบว่าอะไรเอ่ย ข้อ A 今天天气很凉快อีกรอบนึงนะคะ今天天气很凉快ข้อ B 昨天很暖和昨天很暖和ข้อ สี่明天天气很热明天天气很热จับเวลานะคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบคือ ข้อ C นั่นเองค่ะสวยตาตุ้ยเหรอเจินปั้ง พรุ่งนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ในภาษาจีนเราจะตอบว่าอะไรเอ่ย ข้อ A 今天天气怎么样？今天天气怎么样？ข้อ B 明天天气怎么样？明天天气怎么样？ข้อ C 昨天天气怎么样？昨天天气怎么样？จับเวลานะคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ ข้อ B นั่นเองค่ะ回答对了非常棒เมื่อวานอากาศเป็นอย่างไรบ้าง ในภาษาจีนเราจะตอบว่าอะไรเอ่ย ข้อ A 今天天气怎么样？今天天气怎么样？ข้อ B 明天天气怎么样？明天天气怎么样？ข้อ C 昨天天气怎么样？昨天天气怎么样？จับเวลานะคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบคือ ข้อ C นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เจินปัง